คันนี้เป็นคอสอยี่สิบสามแท้ๆเลย อันนี้คือน้องเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ clean ยังไม่ได้ล้างนะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆ สิ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาฮะ บริเวณหน้าจอกลางนะครับ เป็นจอ Android แล้วเรียบร้อย จอด้านหลังฮะ เจ้าของเดิมฮะ มีการติดตั้งนะฮะ ในเรื่องของตัวจอทีวีแบบ built in มาให้แล้วเรียบร้อยด้วย นี่สังเกตบริเวณนี้ บริเวณที่จับตัวนี้ฮะ มีสวิตช์ฮะในการเปิดปิดประตูไฟฟ้าให้กับเพื่อนๆด้วย นอกจากนั้นฮะ ยังมีนี่ฮะ Kick Sensor เจ้าของเดิมเนี่ยมีการติดตั้งตัว Kick Sensor ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย คันนี้ครับมาพร้อมกับเลขไมล์แค่เพียง หมื่นสองพัน เท่านั้น ไม่เพียงแค่นั้นนะ คันนี้ฮะยังมาพร้อมกับฟังก์ชันเขาเรียกว่าตัววัดลมยางนะฮะตัวนี้นะให้เพื่อนๆนะสามารถดูในเรื่องของตัวลมยางเพิ่มเติมขึ้นมาได้ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะเข้าสู่ร้าน โฟร์ King Luxury Car ของเรานะครับส่วนรถยุโรปมือสองไมล์น้อยที่สำคัญการันตีฮะว่าไมล์แท้ทุกคัน วันนี้ฮะเป็นข่าวดีฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังมองหารถ MPV ระดับพรีเมียมใช้งานครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้องเอาผาดตัวท็อปปี ยี่สิบสาม ของเราฮะมากี่คันกี่คันก็หมดภายในพริบตาวันนี้ฮะเพื่อนๆคนไหนที่เรียกร้องนะฮะที่ตามหาที่ออเดอร์ทิ้งไว้รีบมาดูได้เลยนะครับกับตัวตัว Toyota Alphard นะครับ SC Package Top ปี ยี่สิบสาม คันนี้ คันนี้เป็นคอสอยี่สิบสามแท้ๆเลย อันนี้คือน้องเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้คลีน ยังไม่ได้ล้างนะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆ อาจจะมีร่องรอยนะฮะ จากการใช้งานเนี่ย จากเจ้าของเดิมอยู่ คันนี้ครับ สิ่งที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาฮะ บริเวณหน้าจอกลางนะครับ เป็นจอ Android แล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติม อ่ะ บริเวณมาดูอ่าผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะฮะ อันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้ อ่ะ จอด้านหลังฮะ เจ้าของเดิมฮะ มีการติดตั้งนะฮะ ในเรื่องของตัวจอทีวีแบบ built in มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยเรียกได้ว่าครบ ไม่เพียงแค่นั้นเพื่อนๆนะฮะ นี่สังเกตบริเวณนี้ บริเวณที่จับตัวนี้ฮะ มีสวิตช์ฮะในการเปิดปิดประตูไฟฟ้าให้กับเพื่อนๆด้วยนะ เป็นการช่วยอำนวยความสะดวกนะฮะในการใช้งานตัวประตูไฟฟ้าเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ นี่คือสภาพโดยรวม นอกจากนั้นฮะ ยังมีนี่ฮะ Kick Sensor ปกติตัวนี้ไม่มีนะฮะ ปกติตัวนี้ไม่มีนะฮะ Kick Sensor ตัวนี้นะฮะ เจ้าของเดิมเนี่ยมีการติดตั้งตัว Kick Sensor ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะให้เพื่อนๆนะฮะสามารถใช้งานนะฮะฟังก์ชันอเนกประสงค์ต่างๆครับได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับตัวนี้อ่ะอันนี้คือสภาพเดิมๆนะฮะแน่นอนฮะคอนเซปต์ร้านเรารถทุกคันครับต้องไม่มีอุบัติเหตุนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะที่สำคัญนะฮะ ไมล์ต้องแท้ทุกคันนะครับอ่ามาดูสภาพโดยรวมกันเลยนะฮะสภาพเป็นแบบนี้ เดี๋ยวล้างแล้วอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวให้ดูความงามของน้องเรากัน ทีนี้มาดูเลขไมล์ดีกว่าเพื่อนๆว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้ครับมาพร้อมกับเลขไมล์แค่เพียง หมื่นสองพัน เท่านั้นนะฮะ หมื่นสองพัน ถือว่าน้อยมากนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะคันนี้ฮะยังมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าตัววัดลมยางนะฮะตัวนี้นะให้เพื่อนๆนะสามารถดูในเรื่องของตัวลมยางเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับโอเควันนี้ฮะเพื่อนๆคนไหนฮะที่กำลังมองหานะครับน้อง Alphard เอส ซี นะฮะแล้วอยากได้สีขาวนะฮะแล้วก็อยากได้ปีใหม่ๆคือปียี่สิบสามใหม่น้อยๆครับใหม่แค่ หมื่นสองพัน บอกเลยครับว่าคันนี้ถ้าล้างแล้วเนี่ยกริบมากๆเพราะว่าไม่มีริ้วรอยใดๆคันนี้ฮะรถมือเดียวนะฮะ service ศูนย์ Toyota ครบไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นครับแล้วฟังก์ชันเนี่ยที่เจ้าของเดิมเนี่ยมีการติดตั้งเพิ่มเนี่ยครบมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวจอ Android ด้านหน้าจอ built in นะฮะประตูท้ายไฟฟ้าเป็นตัว Kick Sensor นะฮะรวมถึงมีสวิตช์นะฮะในการเปิดปิดประตูผู้โดยสารด้านในแล้วก็มีตัวที่วัดลมยางให้กับเพื่อนๆด้วยคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ฮะมาดูตัวจริงน้อง Alphard เอส ซี Package เนี่ยที่ร้าน โฟร์ King Luxury Car ของเราได้เลยหรือถ้าเกิดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมาติดต่อฝ่ายขายของเรา ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก แปด แปด ห้า หก ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก แปด แปด ห้า หก แล้วพบกันที่ โฟร์ King Luxury Car ครับ